โอ้ย ปวดหลัง ซาลาห์แบกเกมรุกถึง 75%โซโบยันลิเวอร์พูลสนใจเคอร์เคส มั่นใจสัญญาโกนาเต้ต่อได้ สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 6 ธันวาคมกับโค้ชแอ็คครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลมาอัปเดตกับโค้ชแอ็คอย่างนี้เหมือนเดิมในทุกๆวัน วันนี้เรื่องราวของสถิติโมซาลาห์ยิงมีส่วนร่วมกับประตูนะครับในเกมรุกถึง 75%เนี่ยตัวเลขมันออกมาแบบนั้นครับ โอ้โห มันบ่งบอกถึงความสำคัญอย่างยิ่ง แล้วก็เรื่องราวของเคอร์เคสเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นโซโบ confirm เลยว่าลิเวอร์พูลจับตาดูพูดคุยกันในเบื้องหลังเกี่ยวกับดีลเคอร์เคสอยู่ เดี๋ยวมาพูดคุยในข่าวสารวันนี้ แล้วก็เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจด้วยกดไลค์กดแชร์รอเลยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณเลยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนใจดีนะครับป๊อปคอร์นเมเจอร์นะครับกับป๊อปคอร์นอร่อยๆ ส่งตรงจากโรงหนังครับนะก็ POPCORN TO GO นั่นเอง ขนาด 300 ออนซ์ที่อยู่ด้านหลังผมนี้ใหญ่ไหมฮะ ในราคาเพียงแค่ 269 บาท Delivery ถึงบ้านเลยครับ ผ่านแอปพลิเคชันเหล่านี้นะฮะ Grab Foodpanda Lineman Shopee Food แล้วก็ Robinhood นะครับ ก็อยู่ใกล้สาขาไหนในประเทศนะ ก็ลองสั่งดูส่งตรงถึงบ้านเลยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนะหรือคลิกลิงก์ด้านล่างนะฮะเผื่อแบบบางคนไม่รู้จะยังไง ลิงก์ด้านล่างของผมเนี่ยที่แปะไว้ให้ก็สามารถเข้าไปแล้วก็คลิกได้เลยว่าแอปพลิเคชันไหนแอปพลิเคชันไหนสามารถสั่งซื้อของ Popcorn Major ได้ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ รวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปี บางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี 3 สาขานะครับ โทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยกับโปรเดือนนี้ Solo Set กินเดียว Combo Set กินคู่Bundle Set ก่อนนะ Bundle Set กินคู่นะฮะขนาดพิซซ่าก็ใหญ่ขึ้น ส่วนถ้าแบบเอาใหญ่สุดเลยแล้วก็ 2 ถาดด้วยกินสัก 3 คนขึ้นไปนะฮะก็จะเป็นเซตนี้ สนใจนะครับก็อย่างที่บอกเลยครับ โทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยหรือไปกินที่ร้านก็ได้นะครับ มาฮะ เริ่มต้นประเด็นข่าวสารแรกในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับนะก็เอาเรื่องราวความเข้าใจผิด แล้วก็ออกมาขอโทษกันแล้วด้วย นั่นก็คือทาง Amazon Prime ครับ หลายๆคนน่าจะรู้จักชื่อนี้ก็เป็นแอปพลิเคชัน stream ชื่อดังนะก็มีพวกหนังพวกอะไรเงี้ยแต่ว่า Amazon Prime เนี่ยเขามีถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ ซึ่ง พิธีกรคนหนึ่งครับของ Amazon Prime ครับ ชื่อว่าแดนวอลเกอร์นะครับคุณแดนวอลเกอร์เนี่ยฮะเขาไปพูดครับ นะบอกว่าเฮ้ยกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ย ตอนพักครึ่งเกมที่เสมอกับนิวคาสเซิลเราโดนนำ1-0ใช่ไหมพักครึ่งอ่ะเหมือนอาร์เนอร์ไม่พอใจการตัดสินของผู้ตัดสิน ในสนาม ก็เลย เดินเข้าไปคุยนี่แหละ ในห้องแต่งตัวเลยตอนพักครึ่งออกมาคุยเลยกับแอนดี้เมดลี่นะฮะแอนดี้แมดลี่เนี่ย คุยเลยแล้วก็มีการแบบเข้าไปถกเข้าไปหาฮะ ซึ่งมันก็นำพามาซึ่งพอพิธีกรท่านนี้พูดหลายๆคนเฮ้ยอาร์เนอร์ไม่พอใจกับการตัดสินหรอถึงขั้นต้องบุกไปที่ห้องผู้ตัดสินแล้วก็ไปคุยตอนพักครึ่งอ่ะ แต่ ในท้ายที่สุดครับ ทางค่าย Amazon Prime ครับออกมา apologies นะครับหรือว่าแปลเป็นไทยคือขอโทษแบบขอโทษแบบเป็นทางการเลยสู่อาร์เนอร์สล็อตเลยว่าเฮ้ยไอพิธีกรของเราเนี่ยแดนวอลเกอร์เข้าใจผิด ขอโทษจริงๆนะก็คืออาร์เนอร์สล็อตไม่ได้เข้าไปต่อว่าผู้ตัดสินไม่ได้เข้าไปถกอะไรทั้งนั้นพักครึ่งก็มาแก้เกมของตัวเองไม่ได้มีการเข้าไป ด่าทอผู้ตัดสินในห้องผู้ตัดสินอะไรแบบนั้นไม่มีครับอันนี้คือการ ทางฝ่ายถ่ายทอดสดของ Amazon Prime ขอโทษเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสีสันชี้แจงให้ทราบส่วน ขอบสนาม prime time โอ้โหหลายคนทั้ง inbox ทั้งคอมเมนต์หายไปไหนหายไปไหนผมก็ตอบได้ไม่หมด แต่มาตอบในนี้แล้วกันฝากกระจายข่าวไปด้วยคือหายไปตั้งแต่วันจันทร์แล้วครับ หายไปตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารแล้วมีปัญหาเรื่องของโดนแฮ็กครับ โดนรัสเซียแฮ็กครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเฮ้ย ทำไม search ไม่เจอเลยกระทั่งแม้ช่องขอบสนามใน YouTube ก็เพราะว่าใน YouTube โดนรัสเซียยึดช่องไปทีเนี้ยก็กำลังกู้อยู่แต่ขั้นตอนกระบวนการกู้อ่ะมันไม่ได้ทำได้เสร็จภายในวันเดียวเพราะว่ารัสเซีย <laughs> มันเอาไปทั้งช่องทั้งเมลทั้งอะไรเลยมันต้องใช้เวลา หวังว่า วันนี้วันศุกร์แล้วไม่น่าทันแล้วแต่สัปดาห์หน้านะผมคิดว่าหวังว่าจะให้ทันภายในสัปดาห์หน้านะครับก็ตอนนี้ทางทีมงานขอบสนามกำลังที่จะพยายามกู้กันอย่างสุดความสามารถแหละนะอันนี้ให้เข้าใจทีนี้ไอ้ช่วงวันอังคารวันอะไรที่ก็ยังมีจัดรายการกันเนี่ยคือจัดใน Facebook ครับดังนั้นช่วงนี้เพื่อนๆครับใครอยากดูขอบสนาม prime time ไปดูใน Facebook ก่อนจริงๆไลฟ์ทุกช่องทาง แต่ TikTok เนี่ยก็เหมือนจะโดนแบนโดนอะไรสักอย่างด้วยเหมือนกันแบบมันมีกฎอะไรเยอะนะ เอาเป็นว่า Facebook ไปดูก่อนเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยว YouTube มาก็จะกลับมา YouTube ดู YouTube เหมือนเดิมก็ได้นะครับ โอ้เป็นภัยอันตรายจริงๆนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยส่วนบ้องหันษาครับโอ้โหตามคาดเลยนะฮะอาร์เนอร์ชล็อตมีลุ้นครับ กับฟาเบียนฮุเซเลอร์นะฮะของทาง นี่เลยไบรตันแล้วก็แกรี่โอนิลของ วูฟแฮมตัน นะ ส่วนบ้องหันษาสำหรับผู้เล่นนะครับของลิเวอร์พูลเรามีลุ้น3คนก็คือ2คนก็คือกราเฟนแบร์กกับโมซาร่าส่วนทีมอื่นก็จะมีคุนย่ามีบูโน่แฟร์นันส์มีมาตินเอเรกาดมีชูอัลเปโดมีบุกโยซาก้ามีโยอันวิซ่านะครับก็จะมีประมาณนี้นะ สิ่งที่ผมอยากจะ <laughs> เอาไปสีสันฝากเพื่อนๆก็คือ ในเมืองไทยเนี่ย เชื่อเรื่องโชคลางการได้บ้องหันษาเนี่ยมันจะเป็นแพทย์ภัยทำให้ผลงานไม่ดีโน่นนี่นั่นใช่ไหมฮะ คิดดูแล้วกัน3คนนี้นะ เข้าชิงของเดือนพฤศจิกายนใช่ปะ3คนนี้เชื่อไหมว่านัดล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ไม่ชนะเลยทั้ง3คน ไบรตันแพ้วูฟแฮมตันแพ้ลิเวอร์พูลเสมอ เนี่ยเขาบอกโอ้โหนี่แหละลางร้ายจริงๆขนาดแค่เข้าชิงก็สะดุดกันพร้อมกัน3คนเลยอะไรแบบนี้มันก็แล้วแต่จะมองจริงแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าฝรั่งอ่ะเท่าที่ผมดูคอมเมนต์นะ เขาจะไม่ได้คิดไปในเรื่องของโชคลางว่าได้แล้วจะฟอร์มตกได้เขาจะดูในเรื่องของแบบใครควรได้คอมเมนต์เนี่ยไม่มีการแบบว่ากลัวบ้องอะไรแบบนี้เลยมันมีแค่เมืองไทยจริงๆนะเท่าที่ผมสังเกตอ่ะเพื่อนๆลองดูแม้กระทั่งของนักเตะเนี่ยเขาก็จะพูดว่าซาร่าควรได้อะไรแบบเนี้ยนู่นนี่นั่น ทำไมไม่มีผู้เล่นเชลซีอะไรแบบนี้แฟนเชลซีก็งงว่ามันต้องมีผู้เล่นเชลซีบ้างสิอะไรแบบนี้ เห็นไหมฮะเขาจะไม่มีมาแบบเกี่ยงกันได้ <laughs> ไอ้เกี่ยงกันได้เนี่ยมีแต่เมืองไทยนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องประหลาดเช่นกันส่วนโชต้า หลายๆคนถามว่าแล้วทำไมโอ้ไม่มีอัปเดตอะไรกันเลยเราก็ไม่รู้ครับจริงๆอ่ะกระบวนการเขาตอนกลับมาจากเบรกทีมชาติประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เขาเริ่มซ้อมเบาๆได้แล้วนะหลายคนก็ถามว่าทำไมซ้อมเบาๆได้แล้วถึงทุกวันนี้ยังไม่เห็นซ้อมเราก็บอกไม่ได้ครับแต่ว่า อย่างหนึ่งก็คือ เมื่อไม่กี่วันเนี่ยนะฮะโชต้าเพิ่งลงภาพ แต่มันเป็นภาพย้อนหลังนะคือลง2วันใช่ไหม2วันที่แล้วลงวันที่4โชต้าเนี่ยลงภาพวันที่4ธันวาแต่ในแคปชั่นเนี่ยมันเป็น26พฤศจิกายนนั่นแหละแล้วก็โพสต์เป็นภาพแบบมือเขามือภรรยาแล้วก็มือลูกไม่รู้ลูกสาวหรือลูกชายผมไม่มั่นใจแต่เอาเป็นว่าลูกเขาคงคลอดวันที่26พฤศจิกายน ช่วงนี้ก็กำลังเป็นพ่อคนด้วยอาจจะแบบวุ่นวายเรื่องการเป็นพ่อคนไหมแต่ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างเราก็บอกว่ากลับมาเร็วๆเถอะกลับมาช่วยทีมหน่อยนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาฟิตหรือยังเดี๋ยวรอบทสัมภาษณ์อาร์เนอร์ชล็อตวันนี้แล้วกันนะเช็คซิเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าอาร์เนอร์เนี่ย มากี่โมงปกติเขาจะมี บอกนะอ้าวในเว็บทางการยังไม่บอกวันเวลามาไม่เป็นไรวันนี้แหละเย็นๆค่ำๆบ้านเราเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับส่วนอันนี้มันเป็นสีสันที่ ผมมองว่านักข่าวคนนี้เล่นกับกระแสหรือเปล่า นักข่าวคนนี้มีผู้ติดตามเยอะเหมือนกันนะชื่อว่าเฮทัมฟูรุกอะไรเนี่ย <laughs> เฮทัมฟูรุกเป็นนักข่าวเป็น ใช้คำว่านักข่าวก็ไม่ได้ใช้คำว่าเป็น กูรูดีกว่าเพราะเขาเป็นแบบเหมือนบัณฑิตอะไรแบบนี้เป็นนักวิเคราะห์ของทาง beIN Sport เป็นอดีตนักเตะ ของ นักเตะชาวอียิปต์ด้วย ซาเมเล็กเนี่ยสโมสรซาเมเล็กอะไรเนี่ยนะครับ เคยเป็นอดีตนักเตะแต่ตอนนี้เป็นเหมือนผู้กูรูหน้าทีวีอดีตนักบอลนะว่ากันตามนั้น เขาออกมาโพสต์ภาษาอาหรับเนี่ยนะครับซึ่งแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แปลงกลับมาเป็นไทยอีกทีนึงได้ว่า ยินดีกับคุณด้วย คือเพิ่งโพสต์นะฮะเพิ่งโพสต์เมื่อวันที่5นะฮะแต่ภาพเนี่ยเรารู้เลยว่าเก่าแน่เพราะมันเป็นซาร่าทรงเดิมทรงหัวฟูแต่ว่าเขาก็โพสต์ภาพคู่กับซาร่าพร้อมกับแคปชั่นภาษาอียิปต์เนี่ยแหละภาษาอาหรับเนี่ยแหละว่า ยินดีด้วยกับการต่อสัญญาใหม่กับตัวเลขค่าเหนื่อยและระยะสัญญาที่คุณต้องการ ราชาอียิปต์ตัดสินเลือกเส้นทางของตัวเองอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะที่คนนี้โพสต์ซึ่งหลายๆคนในโลกออนไลน์ผมดูที่ฝรั่งเขาก็บอกว่าไม่ค่อยเชื่อที่ไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ กูรูคนนี้ อดีตนักเตะคนนี้พูดเท่าไหร่นัก เพราะว่าสายข่าวอื่นๆยังเงียบกันอยู่ยังบอกแค่ว่าเดี๋ยวพร้อมจะยื่นสัญญาแล้วก็เดี๋ยวยังเจรจาอยู่สายข่าวที่เราเชื่อถือบอกแค่นั้นแต่อันเนี้ยอยู่ดีมาโพ่งมาว่าต่อได้แล้วจะได้ค่าเหนื่อยกับระยะสัญญาที่คุณต้องการอะไรแบบเนี้ย มันดูเป็นอะไรที่หวือหวาหมาเห่าเกินไปหลายคนก็ไม่ค่อยเชื่อแต่หลายคนบอกว่าขอให้เป็นจริงสมพรดังปากแล้วกันนะฮะเพราะว่าถ้าพูดถึงความสำคัญของโมซาลาห์ครับ ตอนนี้ผ่านมาจนถึงนัดที่13นะครับลิเวอร์พูลนำจ่าฝูงนำอยู่7แต้ม ยิง29ประตูนะครับ 29 ประตูที่ลิเวอร์พูลทำได้ ถ้าเพื่อนๆลองคิดออกมา ซาร่าเป็นดาวซันโวพรีเมียร์ลีกตอนนี้เลยนะ 13 ลูก บวกกับแอสซิสต์ที่ทำได้พรีเมียร์ลีกอีก 8 13 บวก 8 เป็น 21 เท่ากับว่าซาร่าเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูนะฮะ 21 ลูกจาก 29 ลูกที่เรายิงได้ เมื่อคิดออกมาเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์แล้ว โดยเฉลี่ยโดยประมาณคร่าวๆคือ 75% หรือ 3 ใน 4 เพื่อนๆคิดภาพตาม เรายิงได้ 4 ลูกเนี่ย จะมีโมซาร่าไม่จ่ายก็ยิงอยู่ 3 ลูก และอีกลูกหนึ่งคือเป็นคนอื่นยิงจ่ายนะครับ มันคือสถิติที่บ้าคลั่งมากๆ และเป็นสถิติที่บ่งบอกเลยว่า แบกแนวรุกเราขนาดนี้ แล้ว FSG ยังจะต่อรองอะไร หมายถึงแบบจะพยายามทำอะไร มันก็ต้องให้จะ 400,000 จะ 450,000 อะไร ให้ไปเถอะ แบกขนาดนี้ให้สั้นๆก็ได้ปี 2 ปี เดี๋ยววันหนึ่งเขาก็ต้องไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เขายังโหดอยู่ขนาดนี้ คุณต้องล้างเขาหรือเปล่า นะ นี่ก็คือสิ่งที่แฟนบอลในโลกออนไลน์ก็พูดถึงกันเยอะนะฮะ แล้วก็ไอ้สถิติเมื่อวานเนี่ย ถ้าเรามาดูกราฟเนี่ย การยิงและจ่ายในเกมเดียวกันเนี่ยทำได้ 37 ครั้งเนี่ย เป็นอันดับ 1 พรีเมียร์ลีกประวัติศาสตร์ไปแล้ว แซงลูนี่ แซงอองลี แซงอะไรไปแล้วก็อีกหลายๆสถิติที่จ่อจะทำลายไปเรื่อยๆ คุณจะไม่ต่อสัญญาเขาจริงเหรอ FSG นะ ส่วนเรื่องราวสัญญาของเฟอร์กิลฟันไดครับ ก็มีอัปเดตจากฟาบริซิโอโรมาโนมาฟังโรมาโนพูดกันหน่อย โรมาโนพูดใน YouTube คลิปล่าสุดเลยครับ ไปดูได้ใน YouTube ของเขานะฮะ โรมาโนบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้ยื่นสัญญาให้กับฟันไดแล้วจริงตามที่เป็นข่าวกันนะ แต่ยังไม่ถึงขั้นตกลงกันได้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนแบบว่าเฮ้ยวันสองวันนี้เกิดขึ้นจบแล้วแน่นอน ยังคุยกันต่อนะ ไอ้ที่ยื่นไปเนี่ยโรมาโนใช้คำว่ายื่นไปตั้งแต่ few weeks นะครับ ก็ตั้งแต่ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา คือไอ้ที่ว่ายื่นไปเนี่ยเหมือนเพิ่งเปิดเผยย้อนหลังว่ายื่นไปแล้วนะ 2-3 สัปดาห์ก่อน การเจรจายังดำเนินต่อครับ ย้ำนะฮะโรมาโนย้ำการเจรจายังดำเนินต่อลิเวอร์พูลอยากเก็บฟันไดเอาไว้ รวมถึงในการพูดคุยไม่ได้คุยแค่ซาร่าคนเดียว ยังคุยกับซาร่าและเทนอยู่ ยังอยู่ในกระบวนการคุยอยู่ ยังไม่จบและยังไม่ได้บทสรุปว่าจะออกหัวหรือออกก้อย ยังอยู่ในกระบวนการพูดคุยอยู่ทั้ง 3 คนเลย นี่คือสิ่งที่โรมาโนย้ำนะครับ นะดังนั้นสิ่งที่โรมาโนย้ำย้อนกลับไปได้เลยครับเพื่อนๆ ที่ผมเคยบอกแล้วว่าอินดี้ไคล่านิวอ่ะมันมั่วซั่ว มันเดาเอาไว้ก่อนเผื่อถูก มันบอกว่าอะไร 2 สัปดาห์ก่อนมันบอกว่าอะไร บอกว่าฟันไดตกลงสัญญากับลิเวอร์พูลแล้ว แต่จนถึงทุกวันนี้เราเพิ่งรู้แค่ว่าเพิ่งยื่นเข้าไปแล้วก็ยังตกลงกันไม่ได้ แล้วไหนล่ะไอ้คำว่า say yes ลิเวอร์พูลแล้ว เตรียมประกาศโน่นนี่นั่นอ่ะใช่ปะแล้วเวลามันผิดนะ ผมเคยพูดแล้วว่าอินดี้คารานิวเวลามันผิดมันไม่ออกมาแก้ตัวหรอก มันก็ปล่อยไปเลยแล้วมันก็ไปโพสต์ข่าวอื่นต่อ เพราะว่าไม่สนใจอะไรอยู่แล้วก็โพสต์เอากระแสอย่างเดียวโพสต์เอากระแสถูกก็เอาเครดิตผิดก็ปล่อยวางปล่อยเลยใช่ไหมนั่นแหละครับ นะดังนั้นอ่ะอย่างที่ผมย้ำเสมอนะเพื่อนๆใครที่ติดตามในโลกออนไลน์ติดตามใน X Indie Kaila New เนี่ยจำชื่อนี้ไว้ว่าฟังแค่ให้ขำๆไว้พอ อย่าไปอะไรมาก มันถูกก็เพราะว่ามันแค่เดาถูกบางทีแต่อันเนี้ยเห็นไหมอันนี้มันเดาผิดละ ถูกไหมฮะทีเนี้ยโรมาโน่บอกแค่ว่ารออัปเดตกันต่อเกี่ยวกับดีลของ พวกสัญญา3คนเนี่ยรออัปเดตกันต่อแต่ว่าคนที่น่าจะแน่แบบแช่แป้งนะฮะนั่นก็คือ โกนาเต้ครับ โรมาโน่ก็อัปเดตในคลิป YouTube เมื่อสักครู่นี้เหมือนกันโดยพูดถึงโกนาเต้เหมือนกันว่า เคยพูดไว้ตั้งแต่เดือนก่อนๆแล้วว่าการพูดคุยคืบหน้ามากๆเข้าสู่ step สุดท้ายแล้วใกล้จะตกลงกันได้แล้วแม้ว่าจนถึงตอนนี้ผ่านมาเป็นเดือนมันอาจจะยังไม่มีอัปเดตที่ถึงขั้นว่าตกลงกันได้แต่ลิเวอร์พูลคาดว่านักเตะจะสามารถต่อสัญญากับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลจะสามารถต่อสัญญากับนักเตะได้สโมสรปลื้มนักเตะไว้ใจในฝีเท้านักเตะและมั่นใจเขาใช้คำว่าสโมสรมั่นใจที่จะต่อสัญญากับโกนาเต้ได้ดังนั้นก็อย่าเพิ่งแตกตื่นหรือว่าอย่าเพิ่งหมายถึงว่าอย่าเพิ่งไปกลัวว่าเฮ้ยมันล่มหรือเปล่าตั้งแต่เดือนที่แล้วบอกว่าจะจ่อจะจ่อแต่ว่าก็ยังไม่ได้เนี่ยไม่ครับโรมาโน่ก็ยังย้ำคำเดิมว่ามันจ่อจริงๆแต่แค่ว่ากระบวนการมันอาจจะติดอะไรเล็กน้อยแต่ว่าเหลือแค่ detail เล็กน้อยที่จะตกลงกันได้ดังนั้นไม่ต้องห่วงโกนาเต้จะต่อสัญญาได้แน่แบบในมุมที่สโมสรมั่นใจนะจากแหล่งข่าวที่เขาได้รับมานะครับมาดูเรื่องอื่นที่น่าสนใจกันหน่อยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสั่งตรงทางเพจ Smart Mat โทร 0632081188 นะครับฝากพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ เรื่องราวของเทรนต์อาร์โนครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถิตินะครับ Here is the list of defender นี่คือ list รายชื่อกองหลังที่สามารถแอสซิสต์ได้ 60 ลูกขึ้นไป ในพรีเมียร์ลีกปรากฏว่า โอ้ มีคนเดียว กองหลังที่แอสซิสต์ได้เกิน 60 ลูกมีคนเดียวในพรีเมียร์ลีกนั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน แต่จริงๆอ่ะคนที่ใกล้จะทะลุ 60 ก็จะมี โรเบอร์สันนะถ้าโรเบอร์สันทำได้อีกสักแอสซิสต์2แอสซิสต์ผมว่าโรเบอร์สันก็ขึ้นมาเป็น 60 อีกคนนึงอ่ะนะครับโอ้โหมันสุดยอดจริงทั้งแอนดี้โรเบอร์สันทั้งเทรนต์คือ สร้างคำว่านิยามใหม่ของคำว่า black back ได้เลยนะแล้วก็ไอ้61 แอสซิสต์ที่ว่าเนี่ยถ้าเพื่อนๆนำไปเปรียบเทียบกับผู้เล่นบางคนที่เป็นกองกลางเป็นปีกเป็นอะไรเป็น playmaker อาร์โนแอสซิสต์ได้มากกว่าด้วยซ้ำนะครับนี่อาร์โน61 แอสซิสต์ นะพอสโค55 แอสซิสต์ นะ โอเคละเป็นกองกลางตัวยืนต่ำแต่ว่าอาร์โนมันเป็นแบ็กนะ ส่วน ปีกอย่างอาซา54 แอสซิสต์นะส่วนบรูโน่แฟร์นันด์ผู้เล่นหมายเลข10นะครับ46 แอสซิสต์ นั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมก็พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า ต้องล้างให้ได้เหมือนกันอ่ะมันก็สำคัญอ่ะ3คนสำคัญทั้งหมดเลยฟานได ยังยอดเยี่ยมนะ เทรนต์ ใครจะหาใครที่มีเซนส์การจ่ายบอลขนาดนี้ ซาร่ากับคนที่ไว้ใจได้ขนาดนี้ต้องต่อให้เอาความแบบเอาความที่ควรจะทำได้เลยมันต้องต่อให้ได้ทั้ง3คน แม้ว่าผมจะมองว่ายากก็ตามแต่ควรจะต้องทำให้ได้นะฝากด้วยนะริชาร์ดฮิวไม่งั้นนี่ ทัวร์มารอบบ้านแน่นอนนะฮะ ส่วนโดมินิกโซบอสไลน์นะครับโดมินิกโซบอสไลน์ข่าวล่าสุดเนี่ยจากทาง Anfield Watch เขาไปฟังพอดแคสต์นะครับในรายการหนึ่งมานะอ่านยากเหลือเกินช่างมันแล้วกันเนี่ยอันนี้คือชื่อพอดแคสต์นะครับอะไรวะเทเจต เทอเยเดเลมโอ้โห อย่าให้อ่านซ้ำเชียวนะครับกลัวจะอ่านไม่เหมือนเดิมแต่ว่าคนที่พูดเนี่ยคือคนนี้ครับเขาชื่อว่า อิสวาน ซาโลลี ถูกไหมอีกก็อย่าให้อ่านซ้ำแล้วกันเดี๋ยวมันจะผิดเขาเป็นผอ.กีฬา ชาวฮังการีนของสโมสร ซาเลเกเลเซกนี่ก็อ่านไม่ถูกแล้วชื่อแม่งอ่านยากจังแต่ละอัน ในฮังการีช่างเขานะฮะเอาเป็นว่าเป็นผอ.กีฬานะเอาหลักๆคนนี้เป็นผอ.กีฬาล่าสุดเป็นสัมภาษณ์กับพอดแคสต์เนี้ย นะคุณคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาได้ข้อมูลมาว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย นะ สนใจเคอร์เคสจริงๆโดยได้รับการยืนยันจากปากของคนที่เป็นเพื่อนร่วมชาติของเคอร์เคสนั่นก็คือโดมินิกโซบอสไล โดยเนี่ยคุณซาโลอีเนี่ยซาลอยเนี่ยอาจจะอ่านว่าซาลอยว่าน่าจะเชิงซาลอยมากกว่าคุณซาลอยเนี่ยอ่านว่าเขาบอกว่าเคอร์เคสเนี่ยกำลังไปได้สวยกับบอร์นมัธมากๆเขาอยู่หนึ่งในตัวเลือกที่ลิเวอร์พูลสนใจจะเซ็นสัญญาแน่ๆตอนนี้ริชาร์ดฮิวส์ผอ.กีฬาที่ดึงเขามาสู่บอร์นมัธเนี่ยไปอยู่กับลิเวอร์พูลแล้ว ดังนั้นผอ.กีฬาคนเดิมก็มีโอกาสที่จะกลับไปคุยกับเคอร์เคสได้ไม่ยาก แล้วก็ผมเพิ่งได้คุยกับโซบอสไลน์มาเขาบอกแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวให้ดูท่อนที่เขาบอกว่าคุยกับโซโบมานี่ We also spoke with Dominic Szoboszlai เราเพิ่งคุยกับโซบอสไลน์มาเลย นะ เราได้คุยมาแล้วโซบอสไลน์ก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลสนใจเคอร์เคสรุ่นน้องร่วมชาติจริงๆนะดังนั้นจนถึงตรงนี้ก็ อย่างที่บอก เราสนใจเคอร์เคสเนี่ยผมว่าสนแน่สนเนี่ยเพื่อนๆต้องแยกให้ออกสนนะมันก็เหมือนกับเราชอบเราสนใจเราปลื้มแต่ยังคงไม่ได้ฟันธงหรอกว่าเฮ้ยสนแล้วจะต้อง เอาแน่ล็อกเป้าแน่เพราะมันก็มีชื่ออื่นที่โผล่ขึ้นมาด้วยนึกภาพออกใช่ไหมดังนั้นให้เราทดไว้ในใจแล้วกันว่าเอาคนนี้เป็นหนึ่งในคนที่เราสนใจจริงๆแน่ๆล่ะแต่ว่าชื่ออื่นมันก็มีนะให้เรา เผื่อใจไว้แบบนี้แต่ว่าเป็นรุ่นน้องของโซโบนะครับคนนี้ นะส่วนกราเฟนแบร์ครับข่าวกับมาดริดก็ยังมีแต่วันนี้มาจากสื่อที่เบาบางลงอย่างกิฟมีสปอร์ตก่อนหน้านี้เป็นทางมาก้าสื่อสเปนใช่ไหมวันนี้มาเป็นกิฟมีสปอร์ตบอกว่า ทางเรอัลมาดริดสนใจกราเฟนแบร์กจริงๆนะปลื้มเลยแหละนะครับเพราะว่าปีนี้ฟอร์มดี นะ แต่อยากจะบอกเรอัลมาดริดว่าไม่ให้โว้ย สั้นๆเคอร์ติสโจนกับกอร์ดอนเมื่อวานนี้แลกเสื้อกันมีคลิปหลุดออกมาฮะ โอ้โหก็ ไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ที่2คนนี้จะแลกเสื้อกันเพราะว่า เขาเป็นคู่ซีที่โตกันมาเกิดเมืองลิเวอร์พูลเหมือนกันเป็นเด็กเมืองลิเวอร์พูลเป็น Scouser เหมือนกัน เคยเล่น academy ในช่วงเวลาเดียวกันตอนที่เป็นตัวกระเปียกก่อนที่ ถึงช่วงอายุหนึ่งนะครับ แบบยังเด็กๆอยู่นะอยู่แต่อยู่ไปสักพักหนึ่งอะลิเวอร์พูลปล่อยตัวก็คือ ไม่ต่อสัญญาแหละก็คือปล่อยแล้วเขาก็ไปเข้า academy ของเอเวอร์ตันต่อสำหรับกอร์ดอนเนาะดังนั้นแต่ว่าเคยอยู่ด้วยกันเคยเล่นด้วยกันตอนเป็นตัวกระเปียกอะนะฮะเอาง่ายๆก็ถึงได้มีความสนิทกันคู่นี้ นะครับแล้วก็ไม่แปลกที่จะแลกเสื้อกันเนาะ ซึ่งด้วยฝีเท้าเนาะเราก็เห็นว่าฝีเท้าน่าสนใจเลยแหละถ้ามันมีมุมเป็นไปได้ในอนาคตราคาเหมาะสม ผมก็ยังแอบเชียร์นะว่าน่าสนใจสำหรับกอร์ดอนนะแล้วก็มีความเป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยอย่างที่เราเคยเห็นใส่เสื้อลิเวอร์พูลตอนเป็นเด็กแต่ว่าไอ้ท่าดีใจเมื่อวานนี้ก็ยังติดตาผมนะ ปี๊บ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 ยิงลิเวอร์พูลได้แล้วทำแบบเหมือนอย่างเงี้ยมันอารมณ์แบบว่าเหมือนให้หุบปากป่าวะไอ้ท่าเนี้ยผมก็ไม่รู้นะอาจจะคิดลึกไปเองแต่ว่าไอ้เมื่อวานเนี้ยไอ้แวบแรกที่ตอนมันยิงลิเวอร์พูลแล้วมันทำท่าเนี้ย ผมคิดในใจเลยว่าโอ้โห หมดกันที่เคยปลื้ม อันนี้เป็นแค่ความรู้สึกในใจเล็กๆเล็กๆเฉยๆแต่ว่าท้ายที่สุดมันก็เป็นแค่ความรู้สึกในใจเล็กๆก็แค่ปล่อยผ่านไปไม่ได้อะไรมากนะฮะแค่ว่า <laughs> พูดให้ฟังนะฮะ ปี๊บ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  วาตารุเอนโดครับเปิดเผยกับสื่อนะของโคดันฉะนะครับก็จะเป็นสื่อที่เป็นพอดแคสต์และสื่อเจ้าเนี้ยเขาก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็น partner เป็นสปอนเซอร์กับลิเวอร์พูลด้วยนะโคดันฉะรู้จักใช่ไหมเพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินชื่อ ซึ่งเอนโดก็บอกว่าเขา ค่อนข้าง happy กับอาร์เนอร์สล็อตมากๆนะแม้ว่าตัวเขาไม่ค่อยได้ลงเล่นแต่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตอะ ตรงไปตรงมากับเขาเสมอ ผมเห็นอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยไปสัมภาษณ์กับสื่ออยู่ตลอดว่าเขาต้องการตัวผม ต้องการผมอยู่เสมอแบบหมายถึงว่าแม้ว่าผมจะลงมาเล่นแค่เกมบอลถ้วยเป็นหลักสำหรับตัวจริงนะแต่ตัวสำรองเนี่ยจะลงมาแค่10นาที5นาที สุดท้าย แต่อาร์เนอร์พูดเสมอใช่ไหมว่าเขาปลื้มเอนโดที่ลงไปไม่ว่าจะ5นาทีหรือ10นาทีหรือ90นาทีอะไรก็ตามจะเล่นแบบใส่เต็มร้อยแบบ เสมอไม่มีเหยาะแหยะแบบทำเพื่อทีมเสมอซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกดีมากๆการที่โค้ชพูด ว่าเขาเห็นว่าผมทำอะไรลงตอนที่ผมลงไปในสนามมันแปลว่าโค้ชเห็นว่าผมทำงานหนักในสนามแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็โค้ชก็บอกว่าผู้เล่นทุกคนสำคัญทั้งหมดนะไม่แน่นะถ้าผมกำลังคิดแบบ แหวกแนวนะ ว่า เกมกับเอเวอร์ตันอะ ถ้าเรากำลังคิดถึงร่างกายนักเตะว่ามันกรอบมันอ่อนล้า เอนโดก็ควรจะได้รับโอกาสบ้างนะในเกมกับเอเวอร์ตันไม่รู้นะคือมันลงกันจนแบบ เอากาเฟนแบกล่าสุดเนี่ย ผมว่าแม่งล้าจนแบบเจอบีบเร็วแล้วแบบ แกะ press ไม่ได้อะครึ่งแรกอะ นะอาจจะได้ลงอ่ะเกมกับเอเวอร์ตันอาจจะได้ลงบ้างท้ายๆเกมแต่ว่าหรืออย่างเกมกับจิโรน่ากลางสัปดาห์หน้าที่เป็นเกมแชมเปี้ยนลีกที่เราค่อนข้างผ่อนคลายสถานการณ์แล้วอ่ะ อยากเห็นเอนโดได้ลงมาสลับให้เพื่อนได้พักบ้างนะ นี่คือความคิดจากผมนะส่วนเบนโดครับกับผลงานกับ ทางมิดเดิลสโบรและเมื่อเปรียบเทียบกับนักฟุตบอลในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยกันเนี่ยโอ้โหสถิติการจ่าย key pass การเลี้ยงบอลการสร้างเกมรุกต่างๆนานาเป็นลำดับต้นๆของทางแชมเปี้ยนชิพเลยครับเรียกได้ว่าไปอยู่กับมิดเดิลสโบรแล้วโหดจัดรัสเซียเลยฮะเอาใหม่สิโหดจัดสกอตแลนด์ดีกว่านะฮะ อ่ะประมาณนี้ครับแล้วก็ขอบคุณฝากร้านเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านของแม่ยายผมนะครับแพงพักนันสำหรับใครที่สนใจลูกกอล์ฟ มือ2ราคาดีราคาถูกมีเกรดให้เลือกว่าอยากได้เกรดประมาณไหนอะไรไงเผื่อคนที่แบบอยากได้ลูกมือ2ไปตีเล่นนะฮะอยากได้กี่ลูกอะไรก็ลองถามดูว่าของมีขนาดไหนนะครับบางช่วงก็ของมาเยอะบางช่วงก็ของขายหมดก็ต้องรอของมาใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับหรือ search ได้ครับ search ตามนี้เลยแพงพักนันเนี่ย แพงค่ะพักนันเนี่ยนะฮะ search ตามนี้นะฮะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันง่ายๆครับและก็กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคแดกได้หรือ Donate Super Chat Super Sticker ก็ได้สวัสดีครับลาไปด้วยกันก่อนครับเจอกัน